ณเมืองห้ามผวน อาเค้กลูกเจ้าของโรงเตี๊ยม มีของเล่นใหม่ๆมาตลอด ไม่ว่าอยากได้อะไรเตี่ยเขาก็ซื้อให้ ส่วนคนนี้อาเน็กเพื่อนรักเพียงคนเดียวของเขา มีอะไรเขาก็จะแบ่งกันเล่น
ทำไมหน้ากากนูนจัง
อโดดดีดงอโดดดีดงโดดโดดโดดดีดงอโดดดีดง
โดดีดงดงด้วยดีดงดาดีดงโดเดือดาดีดง
เอามาดงด้วยกันอโดดดีดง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  เอาเม็ดมา
จัด
ไม่ว่าอาเน็กจะทำอะไร
ไป เจ็บศอกหน่อยดิ
อาเค้กก็ไม่เคยโกรธเพื่อนเลย
ไม่เป็นไร
ทั้งสองสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป
ไม่เป็นไร วันหลัง
Advice Film ภูมิใจเสนอ เพื่อนรักเตะปลั๊กหลุด ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร นี่คือเถ้าแก่เนียว
แม่อาเช็คเลย
อ่ะ
ลูกเราสองคนเนี่ยฉันนี่สนอมกลางดีนะนึกถึงเราสมัยก่อนเนี่ย
และนี่ก็คือเฮียเช็ค
เออใช่ มีอะไรเราก็ช่วยเหลือกันตลอดไม่เคยผิดใจหรือว่าต่อยตีกันเองเลย เหมือนกับลูกเราในตอนนี้อ้าวบางตีกันเละแล้วเฮ้ย
นะ อ้าวว่าแล้วไงพูดถึงเรื่องตีลังฟังแทงข้าวังนางอ้วไม่ได้ลือสวยนะ
อ่า เออ
ปังนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะมีโรงเตรียมใหญ่โตอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตามมากระทืบมันเลยเว้ยตามมากระทืบมันเลย
เฮ้ยเร็วเว้ยเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
อย่าทิ้งจัง
เร็วเข้า
อย่า
หน่อยหน่อยหน่อย
อันเดียว
ทิ้งจังสิ
จะหนีไปไหนฮะหยุดถ้าไม่หยุดก็สะดุดล้มเดี๋ยวนี้
โอ้ยสนุกก้องกวก
ให้ไปสะดุดตามที่มันสั่งทำไม
หน่อย อ่านอยากจะไปโรงเตี๊ยมตายซะ
นึกถึงอดีตแล้วขอบใจมากเพื่อนรัก
ไม่เป็นไรเพื่อนถ้าย้อนอดีตได้อ้วนจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
เฮ้ย อ๋อเป็นคำพูดที่ซึ้งใจจริงๆเจเต้เจเต้แก้เจ็บกาบัง
ยังเจ็บกระบาลอยู่เลย อ๋อมีโอกาสจะเนรคุณนะ
เป็นบุงที่คบกันมา20 ปี
เรารักกันเหมือนลูกของเราตีกันทุกวังเชื่องสัมพันธไมตรี
ประกาศแข่งขัน e-sport ชิงเงินรางวัล 2,000 หยวน
หยุ เบรกเอียด
นี่ป้ายอะไรเนี่ย
แข่งขันอีสปอร์ตไงเขาแข่งกันในคอมอ่ะ
เหรออเน็กน่าสนใจนะเนี่ยเราลองลงแข่งกันมา
แต่จะลงแข่งอีสปอร์ตได้มันต้องมีคอมพิวเตอร์ช่วงนี้เตี่ยเราไม่มีตังค์หรอก
เฮ้ยไม่เป็นไรให้เตี่ยเราซื้อให้ผัดกันเล่นแบ่งกันเล่นกันไปไง
ถ้างั้นไปลงแข่งกัน
ไปขอตังค์เตี่ยก่อนดีกว่า วันต่อมาที่บ้านอาเค้กทั้งสองสนุกกับการเล่นเกม
จึก
อุ้ยเฮ้ยแต่เมาส์ที่กดมันเนี่ยยิงตายหมดเลยเฮ้ยอย่าพึ่ง
อยากเล่นด้วยเล่นด้วยเฮ้ยอยากเล่นอยากเล่นอ่ะอยาก
อย่าพึ่ง กำลังมันอยู่อย่าพึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
อ่ะก็อยากเล่นนะ
เอาไว้ก่อนอย่าพึ่งอยากหยุดอยากก่อนหยุดอยาก
เฮ้ยเพื่อนกันนี่หว่าโถ่
เอ้ยลืมไปต้องแบ่งกันเล่นดิเฮ้ยเล่นเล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 ยเราเล่นกันนะเฮ้ยมันจริงๆความมันไม่เคยปราณีใครเห็นไหมนี่
เล่นเลยเล่นเอาเล่นเลยเล่นกันเล่นเลย สุดยอดนะอะไรเนี่ย
ดูลีลาดูลีลานี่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 จ๊ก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 เฮ้ยโอว่าหรือเล่นก่อนเถอะ
เฮ้ยเล่นไปเล่นไป
เฮ้ยเล่นแทนทีเถอะ
อีกตาเดียวนะ
ไม่โอ้จะไปห้องน้ำ
อ้าวหิวก็ไม่บอก
หิวป้าก็เลยจะไปห้องน้ำ
นึกว่าไปหาของขบเคี้ยว
อยากเคี้ยวเมื่อไหร่จะเอามาเสิร์ฟ
โอ้ยยืนเล่นไม่ถนัดมันต้องอัดด้วยท่าหมาฉี่
โอ้ท่าหมาฉี่แม่งจำท่านี้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้
มันไม่หยุดชุดไม่อยู่กูไม่กลับหลับไม่ตื่นอุ้ยไม่ได้ต้องตื่นนี่
นี่ลีลามันไม่หยุดมันฝึกมาจากไหนวะโอ้
โยกซ้าย
นี่อเน็กโอว่า
โยกขวา
ถ้าเล่นเก่งขนาดนี้ก็เล่นไปเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยนี่มันแค่เด็กๆยังกักไว้อีกเยอะเล่นเลย
โอ้ นี่ขนาดมันกากไว้นะเนี่ย
เมามันเมามันเมามัน
ทั้งสอง เล่นเกมกันอย่างเมามันมันมากเมามันเมามันโอ้
มัน เมามันจนตาเหลือก มัน
โห
เฮ้ย
ยา
โอ้ย มันจริงๆ
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
ประกาศไฟจะดับ
ทำไมคอมมันดับ
เฮ้ย
นะ
อย่างนี้วะเฮ้ยประกาศอย่างนี้จะประกาศดีกว่าไหมเนี่ยไม่รู้จะซ่อมทันหรือเปล่าจะแข่งอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเรา ไปหาอย่างอื่นทำกันดีกว่าไป
หาอะไรทำวะ
เตะไอ้คนประกาศเสียงตามสายไง
เฮ้ยดีเหรอ
ดี
3 วันผ่านไปอาเค้กมาเห็นอาเน็กเพื่อนซีออกมาเล่นด้วยความเป็นห่วงเลยไปหาที่บ้านมากเลยอาเน็กไปไหนก็ไม่รู้ไปหามที่บ้านดีกว่า
เหงาเล่นคนเดียวเหงาเหงา
มันไม่ใช่
อาเน็ก อาเน็กเว้ย
มันแบบเก็บอาการน่ะ
อาเน็กอยู่ไหม
ต้องเก็บอาการเก็บอาการเก็บอาการ
อาเน็ก อาเน็ก
มั นจวดแล้วจวดแล้วจวดจวดแล้วจวด
อาเน็กอาเน็กเฮ้ยนี่นายมีคอมด้วยเหรอเนี่ยอยากเล่นบ้างอยากเล่นบ้างจังเลยอยากเล่นบ้างอยากเล่นบ้าง
จวดจวด จวดจวดแล้ว เนี่ย
เป็นพากินสันมันต่างจากโรบินสันยังไงก็ไม่รู้อันนี้ก็เตี๋ยเอาชามาให้เดี๋ยววันแข่งจะได้ชนะเขาอ่ะ
เฮ้ยอเน็กอเน็กอเน็กซื้อคอมใหม่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็นบอกกันเลยเนียนกริบเลยนะเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาขอให้อัวซื้อให้ตั้งแต่วันที่เขามีปลากักแล้ว
แข่งกัดปลาเหรอครับ
กัดปลาเตี๋ยลือสิปลากัก
อ๋อปลากาดปลากาดนะครับโอ้ซื้อคอมตั้งแต่วันนั้นเหรอ มีหน้าถึงเล่นเก่งนะเนี่ยไอ้เน็กพอคอมโอ๊บพังหรือก็ไม่แบ่งอ้วนเลยถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่เลย นี่
ไอ้ยากำแพงบ้านอ้วผิดอะไรวะ
ไอ้ทีนี้คอมแกก็ดับเหมือนคอมฉันแล้วเนี่ย ทำไมคอมแกไม่ดับวะ
มันมีเหตุผล มันมีเหตุผล
เขาคือบัณฑิตเกียง
เรียบร้อยได้เวลากลับไปซ้อมแข่งแล้ว
เดี๋ยว อันนี้ ลืมมีตัวนี้หรือยัง Etech E-Sport RGB
ตัวนี้อะไรนะ
Etech E-Sport RGB เครื่องสำรองไฟฟ้าสำหรับเกมเมอร์ระดับเทพสำรองไฟได้นาน 15-60 นาทีจะไฟตกไฟดับไฟเกินไฟกระชากตัวนี้ป้องกันได้หมดสนใจป่ะ
ว้าวไม่เอาอะ
ระวังหาเตี่ยเลือตัวนี้นะเป็นแบบ Line Interactive with Stabilizer ช่วยปรับแรงดันไฟอัตโนมัติไม่ต้องดึงไฟจากแบตเตอรี่ทุกครั้งที่ไฟตกไฟหล่น <laughs> เอาไหม
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ยังไม่เอาอยู่ดีอ่ะ
อย่าทำตัวหน้าถีบสิตัวนี้นะจ่ายไฟแบบคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave Pure Sine Wave นะหรือรู้จักไหม บอกเลยว่าเทียบเท่าระบบ True Online แต่ราคาถูกกว่า2เท่า2เท่า2เท่าว้าวว้าวว้าวมีไอ้ข้อด้วยเอาไหม
อุ้ย ไม่เอาอ่ะ
ขนาดนี้ยังไม่เอาอีกช้าก่อนไอ้หนุ่มตัวนี้รองรับ power supply แบบใหม่ PFC ชนิด 80 plus มีระบบซอฟต์แวร์บอกสถานะเครื่องสำรองไฟด้วย
ฟังตั้งนานสรุปให้หน่อยมันดียังไง
โอ้ยมันดีอยู่แล้วล่ะตัวเนี้ยถ้าหากว่าเลือกกำลังเล่นเกมอยู่นะไม่ว่าจะเป็นไฟตกไฟดับเครื่องหรือไม่ดับแถมเครื่องหรือยังปลอดภัยด้วยมาพร้อมการรับประกันถึง2 ปี
ตาย
ไอ้เพื่อนชั่ว หรือมีของดีขนาดนี้ทำไมไม่บอกอ้วทำไม Etech E-Sport RGB มีจำหน่ายแล้วที่ Advice ทั้งช่องทางออนไลน์ และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ
แหมอาเค้กนี่พลังเตะมังทะลุทะลวงเล่งเอากำแพงกวงโบแล้วอัวจะทำยังไงกับรูปริศนานี้ลีติดตามชมต่อไป <laughs> หรือเชื่อไหมว่าอัวเป็นของจริง
ขอได้รับความขอบคุณจาก Advice นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว